เรื่องเรื่องการที่บอกว่าไม่ได้แอบอ้างอะครับให้ไปดูคลิป มีประโยคนึงบอกว่าในฐานะกรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรม และสิทธิชน ต้องเรียกตำรวจมาชี้แจงที่กรรมาธิการ ชัดเจน นะครับโกหกประชาชนอีกเหรอนะครับ คิดว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเนี่ย พูดอะไรให้รับผิดชอบคำพูดนะครับ แล้วก็ ถามว่ามีมารยาทหรือไม่ในเมื่อ มี มติจากกรรมาธิการหรือไม่ก็ไม่ยังไม่มีนะครับ หนังสือที่ ประชาชนมายื่นยังไม่มีใครเห็นเลยยื่นเรื่องอะไร ไม่มีใครเห็นแม้แต่ ตัวอักษรตัวหนึ่ง และ ไปพูดได้ไงว่าในฐานะกรรมาธิการ จะเรียกตำรวจมา มติทุกอย่างเนี่ยมันเราทำเป็นคณะ และคุณช่อเป็นแค่ที่ปรึกษาในที่ประชุมเนี่ย ประธานไม่ให้พูดก็พูดไม่ได้ นะครับ ท่านไม่ใช่เป็น อยากบอกว่ามาจากประชาชนไม่ใช่นะครับมาจาก กรรมาธิการซึ่งเป็นผู้แทนราษฎร นะครับเท่านั้นนะครับที่มาจากประชาชนแต่ กรรมาธิการ ได้มี คิดว่า เชิญมาเป็นที่ปรึกษาเพราะให้เกียรติ เราให้เกียรติท่านปิยบุตรให้เกียรติคุณช่อให้อยู่ในคณะนี้เป็นฐานะที่ปรึกษา นะครับท่านควรจะรักษาเกียรติที่ คณะกรรมาธิการเราให้เกียรติไปแล้วนะครับรักษาเกียรติด้วยนะครับ
พี่สิระคะทีนี้ถ้าเกิดเขาไม่ลาออกเนี่ยเขาบอกว่าต้องถ้าเกิดจะให้เขาออกต้องใช้มติในที่ประชุมเราจะมีการขอมติในเรื่องนี้
คือการการเข้ามาให้เป็นที่ปรึกษาเนี่ย ก็คือมติ การออกก็คือมตินะครับแต่เราคุยกัน นอกรอบกันว่า ให้ดูซิว่าปรับปรุงปรับปรุงพฤติการ ปรับปรุง การทำงานนะครับปรับปรุงมารยาทนะครับสักระยะหนึ่งนะครับหากไม่ปรับปรุงยังใช้ การเอากรรมาธิการเราตีตีกินทางการเมืองอย่างนี้ เราก็คงจะต้อง ลงมติ นะครับขอมติให้ออกนะครับณวันนี้ ท่านยังไม่รู้สึกตัวเลยว่า ท่านไม่มีมารยาทจริงๆ ท่านโกหกประชาชนจริงๆ นะครับ
อ่าแบบนี้เราจะขอมติวันไหนคะ
ก็ดูว่าเมื่อวานนี้คุยกันว่าดูว่าเขาปรับปรุง มารยาทหรือยังนะครับปรับปรุง การทำงานหรือไม่นะครับแล้วยังถ้าหากยังไปโกหกประชาชนอีก ก็คือถือว่าเรา จะขอมติครับ
หมายถึงว่าให้ระยะเวลาเขาปรับปรุงไปอีกหรือว่ายังไงคะ
ก็เราคุยกันว่าดูซิว่าเขาจะปรับปรุงไหม นะครับ คนระดับนี้นะครับ ก็น่าจะมีจิตสำนึกนะครับว่าตัวเองทำอะไรไปตัวเองพูดอะไรไปรักษาคำพูดด้วยนะครับอย่าเป็นเยี่ยงอย่างให้กับน้องๆนะครับอย่าเป็นเยี่ยงอย่างให้กับประชาชนนะครับพูดอะไรไม่รู้สึกว่าตัวเองผิดเลยนะครับ
มีการพูดถึงว่าพี่อาจจะใช้อำนาจการเป็นประธานเนี่ยเออเหมือนให้เขาไปเซ็นใบลาออกเลย
ไม่ใช่ครับเราเราคุยกันนอกรอบ ว่าพฤติการอย่างนี้คุณไม่มีมารยาทอย่างนี้คุณไปแอบอ้างเป็นกรรมาธิการ ถามว่าสมควรไหมที่จะอยู่ต่อ ฮะแล้วเขาบอกว่าให้ ประธานใช้ดุลพินิจจะดำเนินการยังไง เท่านั้นเองคุยกันนี้นี่ในโทรศัพท์ยังมีเทปเลย จะจะฟังไหมล่ะ ผมไม่ใช่จะอำนาจอะไรผมเพียงแต่ว่าประธานเนี่ยต้องปกป้องกรรมาธิการ นะครับซึ่งกรรมาธิการเนี่ย วันหนึ่งเสียเสียเงิน การทำงานเนี่ยเสียเวลานะครับแทนที่จะเอาเงินภาษีประชาชนเอาเวลาที่เราต้องทำเพื่อประชาประชาชนเนี่ยกลับมาทำเรื่อง เรื่องการเมืองตีกินทางการเมืองเนี่ยผมคนหนึ่งเนี่ย ผมไม่ทำและผมไม่ยอมให้ทำ ผมเห็นกรรมการบางคณะ ที่ทำอย่างเนี้ยผมไม่รู้สึกว่า อายนะครับอายแล้วก็สงสารประชาชนนะครับผมจะไม่ทำอย่างที่กรรมการบางคณะที่เขาทำกันอยู่